อาโล่น่าฮักสุด โดย ขอบใจเด้อ ຍ້ອງລ້າໆບໍ່ໄດ້ເດ້ ຕ້ອງສັ່ງເຊຣັມພ້ອມເດ້ ກັບກັນแดด <laughs> ฮัลโหล เสื้อที่แถมมากับเซรั่มกันแดด สีเดียวกับไฟเบอร์ไหมลูก ตัวเดียวกันเลยครับ ล็อตเดียวกันเลยครับ เหมือนกันเลยครับ เพราะว่าเราแบ่งแบบแถมเซรั่มนิดนึง แถมกันแดดครึ่งนึง ประมาณนี้แหละ เพราะว่าเราสั่งมาไม่เยอะ ก็อยากให้แบบลิมิเต็ดนั่นแหละ ใครที่ได้ก็คือได้ไปเลย แล้วก็ไม่มีมาอีก ถึงจะเป็นแบบล็อกหรือว่าเซตหน้า หรือว่าต่อๆไปนั่นแหละ แล้วค่อยทำมาขึ้นใหม่ ไม่อยากทำมาเยอะ ເບິ່ງອາໂລຍິ້ມຈົນແຂ້ວແຫ້ງ อยากได้เสื้อรีบๆสั่งเด้อจ้าวันนี้ ไม่ต้องใส่มาให้แม่นะ แม่เอาแค่เซรั่มกับกันแดดพอลูก คือนี่แหละคือปัญหาก็คือคนสั่งเยอะ ไม่รู้ว่าชื่อเป็นชื่อคนไหน ก็เลยไม่รู้ว่าจะแถมแบบไหน ก็เอาไปเลยค่ะแม่ แถม หรือว่าแม่ให้ลูกให้หลานใส่ก็ได้ สวยนะ เสื้อสวย เนี่ย มีคนบอกเสื้อสวย สุดยอดไปแล้ว ถ่ายรูปส่งให้ดูแล้วนะว่าเป็นกล่องเล็กๆ มีแค่ซองเดียว ไม่ได้โกหกครับพี่ น้องให้เอาเลยแม่ มันต้องคุ้ม เพราะว่าแม่ได้มาแถมกับไฟเบอร์แล้ว เดี๋ยวแม่ฝาก ถ้าแม่อยากได้เดี๋ยวแม่ฝากพี่กุ๊กไก่สั่งใช่ไหม แม่ พี่กุ๊กกัง เฮ้ย พี่กุ๊กไก่ไปแจกก็ได้ เพราะว่าบางคนเขาอยากได้ก็มี หรือว่าเป็นเซตแค่ทดลองเนาะ ว่าเราได้แถมไปแล้วหั้นนะ อ่านไทยชัดแล้ว อ่านได้นิดหน่อยครับ เราจะรอดูไทยรัฐพร้อมกัน เดี๋ยวจะเปิดรอ ไทยรัฐ เนี่ยกลับกี่โมงไม่รู้ครับ แสดงว่าส่งผิดจะรอดูคนได้เกินจะส่งน้องไหม ทำงานกันเหรอครับบ่ายโมงแล้วเนาะเป็นวันทำงานเนาะวันนี้ ตอนเย็น รอแท้เรากลับมา กี่โมงเนาะ ย่ากลับมากี่โมงไม่รู้ครับ ฮ้อนบ่ทางนั้นฮ้อน แต่ฝนก็บ่ตกได้ล่ะแม่จะสั่งเซรั่มกับกันแดดจ้าขอบคุณครับแม่ ใครที่เป็นสิวนะใช้ดีแล้วก็กันแดดทาได้ ทางนี้ที่ใหม่แล้วสมุทรสาคร มีคนแก่งร้อนมากถ้ามีโอกาสได้เจอน้องเราจะจับแก้มน้องได้ไหม ได้ครับ จิ้มในเธอจึ๊บ วันนี้ขายตอนไหนประมาณถ้าเซรั่มของเรานะประมาณ 3 ถึง 4 ทุ่ม แต่ถ้าว่า คนนอนก่อนก็ไม่เป็นไรพรุ่งนี้ วันต่อมาแล้วก็ไลฟ์ขายเหมือนเดิม แต่วันนี้เรามีไลฟ์น้ำหอมเนาะ ถ้าใครอยากสนใจน้ำหอมก็ตอนเย็น 2 ทุ่ม ได้รับของแล้วครับขอบคุณครับ ใครที่กินไฟเบอร์แล้วถ่ายรีวิวให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆเลยครับที่คนที่ถ่ายรีวิวให้ เพื่อเปิดการมองเห็นให้คนอื่นรู้ว่าไฟเบอร์เอย่าของเราถ่ายไม่ปวดบิด มีวิตามิน คนที่ถ่ายลำบากนานๆทีถ่ายนั้นสามารถทานได้ เน้นว่าไม่ปวดบิดเลยครับ ถ่ายสบายท้องโล่งท้องว่าง กินเยอะก็กินเข้าไปก็ถ่าย สบายดีจ้า สบายดีครับ ย่าไปไหนคะ ไปทำงานครับ เดี๋ยวเย็นนี้พี่จะลองรีวิวให้นะครับพี่ จะรีวิวให้ครับพี่ รีวิวให้นะ ทั้งรีวิว TikTok หรือว่าไอ้ฟ้า จะรีวิวให้นะ ขอบคุณครับ นี่ เดี๋ยวตัวจริงออกมานะ จะมีแบบไฟเบอร์ให้ทุกคนได้ลอง ได้ใช้แบบเลือกเลยว่าจะเอารสไหน แล้วถามว่ารับตัวแทนไหม น่าจะมีรับ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ กำลังลองเดี๋ยวพี่รีวิวให้นะครับ พี่ขอบคุณครับ สินค้าดีๆที่เราแนะนำไม่ผิดพลาดแน่นอนว่าแม่ฝนจะตกแม่ปิดโทรศัพท์ก่อนนะ เดี๋ยวตอนเย็นเจอกันครับครับแม่ ถ้าแม่อยากดูช่องไทยรัฐนะครับแม่ 1:30 บ่ายโมงครึ่ง วันนี้ได้ใช้รับหรือเปล่าอะไรครับผม แต่ว่าจะไล่น้ำหอมก่อนนะครับ น้ำหอม 2 ทุ่ม